เวลา 9:58 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือหอพระพุทธมหาสิริพีรยพัฒน์และทรงเปิดหอพระพุทธมหาสิริพิริยพัฒน์ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนจัดสร้างขึ้น ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ 65 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากร นักศึกษาและประชาชน โอกาสนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมที่กัมพูฉัตร ทรงถือสายสูตรยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือหอพระพุทธมหาสิริพีรยพัฒน์ แล้วทรงเปิดหอพระพุทธมหาสิริพีรยพัฒน์ซึ่งเป็นอาคารทรงมณฑปศิลปะไทยประยุกต์ผสมผสานศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มีความร่วมสมัย ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 65 นิ้ว สูง 98 นิ้ว พุทธลักษณะตามแบบพระพุทธมหาลาภปิดผิวด้วยทองคำและอัญมณีได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณหมายถึงพระพุทธรูปที่นำมาซึ่งปัญญาอย่างรู้อันกระจ่างแจ้งและเป็นมงคลแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล และได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เชิญอักษรพระนามพิไทยสธขึ้นประดิษฐานที่ผ้าทิพย์พระพุทธรูปและที่ป้ายชื่อหอพระ ฉากหลังของหอพระมีภาพจิตรกรรมและซุ้มเรือนแก้วลายพันธุ์พฤกษาและสัตว์หิมพานต์แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ด้านหลังหอพระมีทางลาดสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุด้านนอกมีลานประทักษิณออกแบบจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับตามแนวคิดพุทธอุทยาน
ร้อนแชมเปี้ยน